เคยติดคุกอยู่บ่
เคยอยู่
ขอหาหยังยาก็บุกรุก
ครับ
ความสามารถพิเศษเฮ็ดหยังได้แน่นอกจากสูบมาฮะ
คุมเจ้าของอยู่
คุมเจ้าของอยู่แล้ว
รู้สติได้มาก
หูสติแน่แล้ว
มันถึงไม่มันย้านนะครับ
ถึงมาไหมมันญาติมันหลอน
แม่นครับ
นี่แหละเขาคืออาการหลอนที่ยาบ้ามันกินหัวมึง
ครับ
นะ เข้าใจเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปเลิกเศร้าถ้าสร้างประโยชน์ต่อสังคมบ่ได้ก็อย่าสร้างปัญหาให้สังคม สัญญาครับไปจับมือโอเคเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
ครับ
มึงมาที่ไหน
ไม่ได้สอบ
ฮะ
ไม่ได้สอบ
ยโสธร
แม่น
อำเภอไหน
อำเภอกุดชุมครับ
เอากระเป๋ามาเบิ่งนี่มีหยัง มึงกินข้าวหรือยังนี่
กินแล้ว
กินอยู่ไส
กินเนี่ย
กูได้ให้กิน
ข้าวเที่ยง
ฮะ
ข้าวเที่ยง
มึงมารถยังนี่
รถตู้
มารถตู้
ครับ
มาไผ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวสิไปไส
ที่ว่ามาสมัครงานใหม่
สิมาสมัครงานไผกันนะ
น้ำใหม่ครับ
ไอ้ไหน
ไอ้เจ้านี่ครับ
แถวบ้านมึงบ่มีงานบ่
บ่มีไอ้
ฮะ
บ่มีงาน
กูชุ่มบ่มีงานเลยบ่ฝากมึงพี่น้องขันเขาว่ามีงานมึงถือเขาด่าได้นี่
ครับ
มึงคือมาไกลแท้ ใส่บัตรประชาชน
อยู่เหนียว
เอาบัตรมาให้เบิ่งนี่ อายุหลายปานใดนี่
27
เฮ็ดงานหยังมา
เคยเฮ็ดโรงกลึง
เฮ็ดงานลงกึ่งเกิดพ.ศ.ใดนี่
ที่ศูนย์น่ะแม่นที่ศูนย์
40
ครับ
เคยติดคุกอยู่บ่
เคยอยู่
ขอหาหยัง
ยาครับนำคดีบุกรุก
ยาก็บุกรุก
ครับ
ติดจักปี
บ่ถึงปี
บ่ถึงปี สูบหรือฆ่า
ถูกครับ
สูบแล้วตอนนี้ยังสูบอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
สักลายอยู่บ่นี่
ซักอยู่นี่
ฮะ ได้ยังนี่
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้
ครับ
มึงซื้อเหรียญซื้อหยัง
ซื้อแบงค์ครับ
ซื้อแบงค์
ครับ
พ่อแม่อยู่ไส
พ่อเสียแล้วครับยังแต่แม่
พี่น้องล่ะ
หือ
ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเด้อ
ครับผม
ยายังคือลายเลยนี่
ยาจิตเวชครับ
ฮะ
ยาจิตเวช
ยาจิตเวช <laughs> กูว่าตัว <laughs> ยาจิตเวช
ครับ
กินยาตลอด
แม่นครับ
กินยาตลอด ก็เลยได้ลวงมาหอดอุบล
ครับ
ของขึ้นบ่จักแม่นบ่ยาขึ้นบ่เลยดีดมาก
บ่ครับ
ฮะ
บ่
มึงเฮ็ดหยังเป็นแน่
เฮ็ดได้เบิดแนวเลยครับ
เฮ็ดได้บ่ทุกแนวแต่กินยา
ครับ
กินยาแล้วก็นอน
บ่บ่ง่วงเลยครับ
ฮะ กินยาแล้วก็นอน
ครับ
ต้องกินทุกมื้อบ่ยา
กินทุกมื้อครับ
กินทุกมื้อ โอ้ยผ่ามึงเอ้ยชีวิตกูพอแต่แนวนี้เนาะ เอาอันดับแรกคือกินข้าวแล้วเนาะ
ครับ
อันดับสองคือตั้งใจมาหาอ้ายอยากมาหางานเฮ็ด
ครับ
เบื้องต้นนะอ้ายสิอธิบายให้น้องฟังขอบคุณที่น้องมาหาอ้ายเด้อ
ครับ
อ้ายลงนี้อ้ายบ่มีงานเด้อน้องเด้อ อ้ายบ่มีงานเฮ็ดให้โต มีตำแหน่งลงเพราะว่าสถานที่หม่องนี้คัน ร้านค้าไอ้คันร้านเขาตำแหน่งขาดหยังเขาสิโพสต์เพจร้าน
เอาไง
คนก็สิมาสมัครตามข้อมูลอัตราของทางเพจ แต่คันมาแบบนี้อ้ายก็ซอยได้เท่าที่ซอย
ครับ
นะแต่เบื้องต้นมาเวลานี้กูก็เรื่องงานน่ะคงจะตัดไป
ครับ
กูก็ต้องพิจารณามึงก่อนว่า มึงสิไปอยู่ไสนอนไสวันนี้คืนนี้มึงสิไปนอนไสวันนี้บ่อยู่นี่มันบ่มีหม่องนอน
กลับบ้าน
ฮะ
แต่บ่มีเงิน
กลับบ้านแต่บ่มีเงินเหลือเงิน20
ยังเงินอยู่ 20 บาท
บาท
ครับ
เหลือเงิน20 บาท
ครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้ส่งค่ารถเนาะ
ครับไป
ได้กินข้าวแล้วเนาะ
ครับ
มึงมารถหยังนี่
รถตู้ครับ
มารถตู้จากอำเภอกุดชุม
แม่นครับ
ฝากพี่น้องชาวอำเภอกุดชุมครับลูกหลานของท่านหนึ่งรายมาแต่ไสอีเดินทางมาพบผม เดี๋ยวผมจะดูแลให้เดี๋ยวจะส่งเขากลับนะครับเบื้องต้นก็สัมภาษณ์แล้วก็กินยาจิตเวช กับลูกหลานคลิปนี้ขอถ่ายไว้เป็นหลักฐานหาเทื่อพ่อแม่พี่น้องนำหาอยู่ตอนนี้สอดมอดอุบลสอดมอดจอนนี่เด้อพี่น้องเด้อกับบอถิ่มบอป้ากับดูแลมาหอดอุบลจอนนี่มือปราบดูแลอยู่แล้วขึ้นยังบ่ออกบอกจอนนี่รถมาอุบลเดี๋ยวไอ้ส่งค่ารถเดี๋ยวกูเอาเงินให้
ครับไป ครับ
นะ
ครับ
ติดโตกลับบ้านเดี๋ยวขึ้นรถไป
ครับ
กลับไปอยู่บ้านอย่าไปใส่ต่อจากนี้เฮ็ดเวียกซอยแม่ซอยพออยู่เฮือน
บ่มีหน้าครับ
ฮะ
บ่มีหน้า
บ่มีหน้าก็ไปหารับสมัครรับจ้างเกี่ยวเขาตัดหญ้าอยู่ในบ้าน
ก็ได้อยู่ครับเป็นลางเทื่อ50 60 บาท
ก็ดีก็50-60 บาทก็ยังพอได้มันก็คือเงิน อย่างน้อยๆก็เฮ็ดงานอยู่เฮือนเฮา
ครับผม
ทุกมื้อนี้โลกมันเปลี่ยนไปมันการทำงานเนี่ยมันต้อง นายจ้างแต่ละหม่องเขาก็ต้องพิจารณาบุคคล
ครับ
นะน้องเนาะ
ครับ
จ้างเฮานี่คันรับจ้างทั่วไปเฮาเอาความขยันเขาแลก คนเฮานี่คันมีความขยันเนี่ยอยู่ไสก็บ่อดตาย นะ
ฝึกงานก่อนได้บ่
ฝึกงาน
ครับ
งานหยัง
ฝึกงาน
ฝึกงานคือตอนนี้ตำแหน่งมันบ่มีเอามึงมีหม่องพักบ่ล่ะคันมึงมีหม่องพักอ้ายก็สิหาหม่องให้มึงเฮ็ดงาน
บ่แหล้ว
ส่วนใหญ่คนที่ทำงานที่นี่น้องๆคือคนงานในชุมชนละแวกแถวนี้พี่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน
ครับ
ที่เขามีบ้านพักมีบ้านอยู่มีห้องพักห้องเช่า
ครับ
และเขาก็หางานทำเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว
ครับ
แต่ในกรณีที่เดินทางมาแบบนี้เนี่ยสถานที่พักมันไม่มีแต่ถ้าน้องไปหาเช่าบ้านอยู่ได้น้องอยากหางานทำลองมาสมัครดูอีกใหม่ก็ได้พี่เผื่อพี่จะพิจารณาช่วยเหลือเข้าใจเนาะ
ครับ ผมขอเฟซอ้ายไว้
ฮะ
เฟซอ้าย
เฟซได้บอกมึงพิมพ์เลยจอนนี่มือปราบ
ผมพิมพ์ครับมันบ่เด้ง
นั่นละค่อยๆพิมพ์ ครับพี่น้องครับชาวกุดชุ่มเนาะหนึ่งพี่น้องหนึ่งคนจากกุดชุ่มยโสธรเดินทางมาก็เดี๋ยวผม ขาเถื่อญาติพี่น้องที่ตามหาตัวเธออยู่นะครับตอนนี้สอดมาหอดอุบลเลยเด้อ
นี่ไหมครับมันโทร
อันนี้ก่อนนะ นี่ละนี่ละ ถูกต้องแล้ว
คือโทรบ่ได้
โทรได้ แต่กูบ่รับไงกูบ่ว่างแต่ว่า นะครับก็เอาเป็นว่า เบิ่งแย่งกันไป สอดมาจากไหนบู เดี๋ยวไปก่อเหตุยังมาอยู่วะนี่
บ่ครับ
ฮะ
บ่
กูได้กันคิวมึงเป็นแรปเปอร์วะนี่
บ่ครับ
ฮะ
กัน
ความสามารถพิเศษเฮ็ดหยังได้แน่นอกจากซูมา
เฮ็ดได้เบิดแนวครับ
บ่
ครับ
นอกจากซูมานี่เฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ร้องเพลงก็ได้เต้นก็ได้
บ่ได้ครับ
บ่ได้ <laughs> มึงบุกรุกมึงไปปีนเฮือนไผ
แล่นผ่านหน้าบ้าน
แล่นผ่านหน้าบ้าน
แม่นครับ
เวลายามวิกาล
6 โมง
6 โมงแลง
แม่น
หรือ6 ทุ่ม
6 โมงครับ
เขาแจ้งความบ่
แม่น
ไปแล่นผ่านหน้าบ้านซื่อๆเขาคือบ่น่าแจ้งความมั้งมึงต้องไปปีนบ้านเขา
บ่รู้คือกัน
มึงของขึ้นเดี๋ยว
คือจั่งเรือนจั่งซี้แหมครับวางกระถางดอกไม้ไว้เพิ่นแล่นผ่านแล้วหยุด
แสดงว่ามึงก็ดื้อพอสมควรแม่นบ่
หยุดซื่อซื่อ
แม่นบ่
แล่นหนีซื่อครับ
มึงก็ดื้อคนในชุมชนประมาณว่าในชุมชน
อยู่กรุงเทพพู้นเดะครับ
มึงก็ดื้อคักเติบเป็นบ่
บ่ดื้อครับ
ฮะ ดื้อบ่
บ่
เป็นหยังคือได้กินยาซั่น สูบมาหลาย
บ่ครับ
ฮะ
ถูกคุณไสยนำมนต์ดำมาครับ
โอ้ถือมนต์ดำ
ครับ
โอ้ถือมนต์ดำมนต์ดำแบบไหนมาพอไอ้ฟังเนี่ยอย่าไม่ใกล้มาบอกเรื่องมนต์ดำฟังเนี่ย
คุณไสยมนต์ดำแหมครับ
มนต์ดำแบบไหนมันถือจังไหน
บ่รู้คือกันครับ
มันมีอาการในเวลาถือ
หูมันแว่ว
หูมันแว่ว
ครับ
มันเป็นจังไงอีก
มันก็แบบเห็นภาพคือบ่เห็นครับ
เห็นภาพ เห็นภาพเป็นแบบไหน เห็นอุลตร้าแมนบ่
บ่ครับ
เห็นอหยัง
มันเว้าบ่ถูกแหม
บอกว่าถือเลยถือคุณใส
แม่นครับ
มึงหูว่าอาการนี่เกิดจากหยัง
ได้หยัง
อยากให้อธิบายให้มึงฟังวะกูไม่ได้เรียนหมอได้แต่กูหูดีแห้งเลย
ครับ ครับ ครับ
มึงสูบมาหลาย
เซาสูบแล้ว
ก็นั่นแหละก็เศร้าสูบมันแหละนะคืออาการตอนนี้ขันสมองมึงฟังหนึ่งตอนนี้นะ
ครับ
ยามันกำลังกิน
ครับ
มึงก็เลยคิดว่าตอนนี้มึงกำลังถือคุณใส
ครับ
เลิกได้เลิกก็คือเศร้าไปหาเห็ดเวียกให้เหงื่อออก
ครับ
หาย มึงออกกำลังกายสักประมาณเดือนหนึ่งนี่มึงหายแน่นอน
ครับ
เศร้าสูบมา
ครับ
คุณใสนี่มากำลังแดกสมองมึงเข้าใจวะ
ครับ
พอแดกสมองมึงก็คิดว่ามึงถือคุณใส
ครับ
เอาตามนั้น
ครับ
มีหยังอยากฝากบอกพ่อแม่บ่นี่ ฝากบอกพี่น้องบ่ว่ามาฮอดนี่
บ่มีหยังดอกครับ
หาเจอพี่น้องเขานำหามึงอยู่
บ่นำดอกครับ
เขามานำบ่
บ่ครับ
เขามานำเนาะแต่หาเทื่อมึงเขาว่าลูกกูไปใส่หลานกูไปใส่นะ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับจอนนี่เดี๋ยวผมส่งมันเมื่อครับ ไล่นี่เดี๋ยวส่งเมื่อ กุดชุ่มยโสธร
แม่นครับ
ตามนั้นมีหยังอยากจะบอกว่าอยู่บ่
บ่มีหรอก
บ่มีแล้วเนาะไออธิบายชัดเจนแล้วเนาะ
ครับ
คือสถานที่มองนี่มันบ่มีงานเฮ็ด
ครับ
แต่ไอ้ก็ให้กำลังใจโตเด้อน้องเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไอ้ให้เงินค่ารถเนาะ
ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำให้อิ่ม
ครับ
แล้วค่อยเดินทางกลับ
รถตู้มันเลิกแล่นก่อนแหม
มันบ่มีละมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวกูหาหม่องนอนให้มึง
ครับ
เออแล้วมื้ออื่นจะเช้ามึงยังเดินทาง เดี๋ยวกูไปเปิดโรงแรมระดับ5 ดาวในอุบลให้มึงอยู่เลย อยู่อยู่บ่
แล้วแต่
แล้วแต่อ้าย เออเดี๋ยวกูเซาโรงแรมให้คืนละพัน เออไปอยู่โรงแรมแล้วมื้ออื่นเช้ามึงทาทางลุก โอ้กูว่าขันไปโรงแรมบ่ได้หรอกกูอยากมึงไปปีนโรงแรมเขาเจอคุณไซโดดโรงแรมเขาอีกยากอีก
คุ้มเจ้าของอยู่เหรอครับ
ฮะ
คุ้มเจ้าของอยู่
คุ้มเจ้าของอยู่แล้ว
หูสติขึ้นมา
หูสติแน่แล้ว
มันถึงไม่มันหยันเนี่ยครับ
เออถึงไม่มันยานมันหลอน
เนี่ยครับ
เออนี่แหละเขาคืออาการหลอนที่ยาบ้ามันกินหัวมึง
ครับ
นะ เข้าใจเนาะ
ครับ
เอาเป็นว่าต่อจากนี้ไปเลิกเศร้า แล้วเฮ็ดเวียกรับจ้างทั่วไปเขาใส่ไปเทปูนกับไปเทเขาใส่ซอยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไอ้ครับมีงานยังผมเฮ็ดบ่ครับเพราะผมนี่มีเงินกินเขา กลับไปใส่ชีวิตให้มันถูกต้องใส่ชีวิตให้มันดีที่มันเกิดประโยชน์ต่อสังคม ถ้าสร้างประโยชน์ต่อสังคมบ่ได้ก็อย่าสร้างปัญหาให้สังคม
ครับ
สัญญาครับไอ้จับมือโอเคเนาะ เอาครับอีกหนึ่งมาซะอีกจากอำเภอกุดชุมครับเป็นว่าไอ้จอนนี่ ให้กำลังใจให้คำสอนให้คำแนะนำและเดี๋ยวก็เสียเงินมั่นกลับบ้านโอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ